แม้ว่าค่ายรถญี่ปุ่นอย่างโตโยต้าเคยถูกมองว่ามีความล่าช้าหรือตกขบวนในการเดินเกมรถ อี วี แต่ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าโตโยต้าเผยโมเดลพลังงานไฟฟ้าออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ แต่ยังไม่ทิ้งความสำคัญของรถสันดาปภายใน ล่าสุดในงาน Japan Mobility Show ที่จัดขึ้นในโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โตโยต้าขนทัพรถ อี วี คอนเซปต์เปิดตัวกันหลายรุ่น ซึ่งมีความน่าสนใจทั้ง เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่ง รวมถึงกระบะไฟฟ้าโมเดลล่าสุดที่มีแนวโน้มผลิตขายจริงในอนาคต โตโยต้าเผยต้นแบบปิกอัพพลังงานไฟฟ้าใหม่ ใช้ชื่อว่า อี พี ยู ตามแนวคิดกระบะไซส์กลางยุคใหม่ โดยตัวรถจะมีความยาว ห้าพันเจ็ดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ มิลลิเมตร แต่ฐานล้อยาวถึง สามพันสามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งยาวกว่า Toyota Revo อีกนะครับ แต่ท้ายรถสั้นกว่ามากเมื่อเทียบปิกอัพ Hilux แม้ Toyota จะบอกว่าเป็นกระบะขนาดกลาง แต่ในภาพรวมจะใกล้เคียงกับ Ford Maverick ปิกอัพไซส์เล็กในตลาดสหรัฐอเมริกา ซึ่งเจ้า อี พี ยู คันนี้จะรองรับผู้โดยสาร ห้า ที่นั่ง ทั้งยังมีโครงสร้างแบบโมโนคอก ไม่มีแชสซีแบบเดียวกับ Ford Maverick ห้องโดยสารเชื่อมติดกับกระบะท้าย ส่วนฝาท้ายเปิดได้ สอง รูปแบบ สามารถใส่สิ่งของที่มีความยาวได้มากขึ้น และเป็นตัวกั้นกันตกได้อีกด้วย สำหรับภายในสุดล้ำแต่เรียบง่าย คอนโซลหน้าแบ่งเป็น สอง ชั้น มีการติดตั้งหน้าจอมาตรวัดและความบันเทิง ที่วางของถือว่ามีหลายตำแหน่งเลยนะครับ โตโยต้าไม่มีการเปิดเผยข้อมูลในตอนนี้ นอกจากการส่งกำลังด้วยพลังงานไฟฟ้า ทั้งยังเปิดตัวต้นแบบ Land Cruiser เอช อี Crossover เอส ยู วี เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่ง ซึ่งมาในรูปแบบพลังงานไฟฟ้าเช่นกัน แต่การออกแบบจะไม่เหมือน Land Cruiser ปกตินะครับ ซึ่งมีความล้ำสมัยตามเทรนด์รถ อี วี สามารถขับขี่ในเส้นทางออฟโรดได้ดี และมีจุดเด่นในส่วนแรงบิดในการใช้งานสูง นอกจากนี้ยังมีกระบะ ไอ เอ็ม วี Zero ที่ใช้พื้นฐานมาจาก Toyota Hilux เข้าไปจัดแสดงภายในงานด้วยนะครับ ซึ่งตัวรถมีความยาว ห้าพันสามร้อย มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ส่วนฐานล้อ สามพันแปดสิบห้า มิลลิเมตร สามารถปรับแต่งตามการใช้งานได้อย่างหลากหลาย ซึ่งมีแผนในการเปิดตัวขายในไทยปลายปีนี้ด้วยนะครับ โดยงานนี้จะเปิดฉากในรอบสื่อมวลชน ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ในกรุงโตเกียวครับ